สวัสดีค่ะ
พี่เอวันนี้เรามาอยู่ที่ไหนคะ
วันนี้นะคะซอสเราอยู่ที่คูโบต้าฟาร์มค่ะ
ซออยากสัมภาษณ์พี่เอก่อนวันนี้เรามาทำอะไรที่นี้คะ
วันนี้นะคะเราพา ห้องอย่างลูกค้าอีก
ลูกค้า
ห้องหาลูกค้าอี
วันนี้นะคะเราอยู่ที่คูโบต้าฟาร์มของเราค่ะซอ
เลิศคูโบต้ามีฟาร์มด้วยเหรอคะ
มีค่ะ คืออลังการมากนะคะตอนนี้คือ
เนื้อที่กว่า200ไร่ว่างั้น
ใช่
เป็นจริงอย่างใหญ่มาก
ใหญ่จริงค่ะแม่ ตอนนี้นะคะ ก็คือว่าตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆ
ตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้น
คือพูดไม่ถูกเอ้ยเพิ่งมาครั้งแรกเอ๋มาครั้งแรกค่ะซอ
มาครั้งแรกใช่ไหมคะนี่ก็มาหลายครั้งแล้วแต่ทุกครั้งเนี่ยจะมีการเปลี่ยนของสถานที่ไปเรื่อยๆจากไม่มีตึกกับมีตึก เดี๋ยวเราไปดูที่ตึกกันไหมคะ
เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ป่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เอาเลยค่ะข้างในเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ เราเข้ามาสู่ในโซนของออฟฟิศข้างในนะคะ เดินเข้ามาจะเจอ
พี่เอกทานน้ำก่อน
น้ำก่อนค่ะซอ
โอ้มีน้ำหลายน้ำเลยนะ
มีอะไรบ้างคะ
มะตูมลูกสำรองนะคะน้ำกระเจี๊ยบเอาน้ำอะไรดี
เอเอาสำรองค่ะ
สำรองนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่เรายืนหนึ่งเนาะ
ยินหนึ่งค่ะแต่จะมีสำรองค่ะ
ยืนหนึ่ง
นี่ค่ะ
นี่
สวยเลย
นี่สวยๆสวย
ซอน้ำเนี่ยเสียตังค์ไหมคะเนี่ย
มา ไม่มาที่นี่ทั้งทีจะเสียตังค์ได้ยังไงคะเงินไม่ต้องพกน้ำอร่อยมาก
อร่อยจริงๆค่ะชนค่ะ
อ่ะ เชียร์ชนค่ะเรามาเพื่อชน
เรามาเชียร์
<laughs> อร่อยนะคะเดี๋ยวพิสูจน์ให้ดู
ออร์แกนิกนะคะซออันนี้
นุ่ม นุ่มละมุน
อร่อยมาก
อร่อย
จริงๆ
บาดคอ
บ้าคอ
ไปเข้าไปดูข้างในกันค่ะอุ้ยมันมีบูติกด้วยนะบูติกบูติก
ตรงนี้นะคะจะเป็นโซน boutique shop ของเรานะคะ จะมีของที่ระลึกทุกอย่างเลยของคูโบต้านะคะ ถ้าใครอยากได้ ตอนนี้ถ้าใครเข้ามาก็คือสามารถมาช็อปได้ตรงนี้เลยนะคะ เก๋ๆเลยหมวกเนาะเสื้อเนาะ
พี่เอ๋อยากได้เสื้อตัวนี้อ่ะพี่เอ๋อยากได้เสื้อตัวนี้ค่ะ
โอ้ ผ้าดีมากสวยมากเลยค่ะ
ดูสวยสวยสวยไหม
สวยค่ะ
เอ้ย
เยี่ยม
มางานนี้นะคะ เราแจกนะ แจกนะคะไลฟ์สดวันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยแจกอะอยากแจกไหม
แจกไลฟ์สดวันนี้นะคะ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay.